ต้องการที่จะให้จังหวัดนครพนมเนี่ยเป็นเกตเวย์เป็นประตูการค้า ของประเทศไทยจากอีสานตอนบนเนี่ยสู่ประเทศเพื่อนบ้านไม่ว่าจะเป็นลาวเป็นเวียดนามเป็นจีนก็ดีนะครับศูนย์แห่งนี้ก็จะทำหน้าที่เป็นศูนย์เป็นเกตเวย์เป็นประตูนะครับในการกระจายสินค้าทั้งสินค้าที่นำเข้ามาจากต่างประเทศและสินค้าที่ออกไปต่างประเทศนะครับ
เราอยากให้ร่นระยะเวลาการขนส่งนะครับให้เข้าถึงผู้บริโภคได้เร็วขึ้นครับไม่ว่าจะเป็นนโยบายอะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้าส่งเสริมให้มีการร่นระยะเวลาในการขนส่งได้นี่จะถือว่าเป็นปัจจัยบวกสำหรับภาคเอกชนครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะ UpSwing พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่จังหวัดนครพนมเมืองแห่งพญานาคนะคะและตอนนี้ค่ะแอนอยู่ที่ตำบลอาจสามารถอำเภอเมืองนครพนมนะคะซึ่งเป็นจุดที่จะก่อสร้างศูนย์การขนส่งชายแดนจังหวัดนครพนมค่ะมีกำหนดที่จะเปิดให้บริการนะคะภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หลังจากศูนย์การขนส่งแห่งนี้ก่อสร้างแล้วเสร็จเนี่ยนะคะก็จะช่วยให้การขนส่งสินค้าจากไทยไปลาวไปเวียดนามแล้วก็ไปจีนเนี่ยสามารถทำได้สะดวกแล้วก็รวดเร็วมากยิ่งขึ้นแล้วก็เชื่อว่าการขนส่งสินค้าข้ามแดนเหล่านี้นะคะจะทำให้ตัวเลขเศรษฐกิจของจังหวัดนครพนมเติบโตได้หลายเท่าตัวค่ะส่วนความคืบหน้าการก่อสร้างโครงการนี้จะไปถึงไหนแล้วเดี๋ยวตามแอนไปดูกันค่ะ
ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะเป็นภาพมุมสูงของโครงการก่อสร้างศูนย์ขนส่งชายแดนจังหวัดนครพนมค่ะหรือที่เรียกกันว่า Truck Terminal วันนี้นะคะเริ่มมีการยกเสาเอกอาคารสำนักงานกลางกันแล้วค่ะหลังจากเอกชนผู้รับจ้างได้จัดเตรียมพื้นที่ก่อสร้างเรียบร้อย โครงการนี้นะคะดำเนินการลงทุนในรูปแบบสัญญาร่วมทุนหรือว่า พี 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 นะคะระหว่างกรมการขนส่งทางบกแล้วก็มีบริษัท เอส เอ ซี แอล จำกัดเป็นผู้ร่วมลงทุนค่ะในระยะเวลาสัมปทาน สามสิบ ปีนะคะเบื้องต้นตอนนี้เนี่ยความก้าวหน้าของงานก่อสร้างเรียกได้ว่าคืบหน้าไปแล้ว สิบสามเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเร็วกว่าแผน สี่เปอร์เซ็นต์ นะคะตามกำหนดแล้วเนี่ยเขาจะสร้างเสร็จในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะและพร้อมเปิดใช้งานได้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งหลังจากที่ก่อสร้างแล้วเสร็จนะคะศูนย์การขนส่งชายแดนแห่งนี้นะคะก็จะสามารถรองรับปริมาณการขนส่งตู้สินค้าได้มากกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่นหกพัน ตู้ต่อปีค่ะแล้วก็จะเป็นศูนย์กลางการขนส่งขนถ่ายกระจายสินค้าชายแดนในภูมิภาคอีสานเหนือเชื่อมต่อไปยังประเทศลาวเวียดนามแล้วก็จีนได้ในระยะทางเพียงแค่ เจ็ดร้อย กิโลเมตรค่ะซึ่งก็จะทำให้มูลค่าการค้าชายแดนที่ด่านนครพนมในปัจจุบันนะคะเพิ่มขึ้นจาก หนึ่งแสนล้านบาทเป็น สามแสนล้านบาทได้ในระยะเวลา ห้า ปีค่ะ
โครงการ ศูนย์ ขนส่งสินค้าชายแดนจังหวัดนครพนมจริงๆแล้วเป็นโครงการเป็นยุทธศาสตร์ชาตินะครับตามแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเป็นยุทธศาสตร์ของกระทรวงคมนาคมนะครับแล้วก็ต้องการที่จะให้จังหวัดนครพนมเนี่ยเป็นเกตเวย์เป็นประตูการค้า ของประเทศไทยจากอีสานตอนบนเนี่ยสู่ประเทศเพื่อนบ้านไม่ว่าจะเป็นลาวเป็นเวียดนามเป็นจีนก็ดีนะครับศูนย์แห่งนี้ก็จะทำหน้าที่เป็นศูนย์เป็นเกตเวย์เป็นประตูนะครับในการกระจายสินค้าทั้งสินค้าที่นำเข้ามาจากต่างประเทศและสินค้าที่ออกไปต่างประเทศนะครับก็จะเป็นรถบรรทุกทั้งหลายครับก็จะมาเปลี่ยนหัวลากนะครับมาทำกิจกรรมในการขนส่งนะครับลดการลดการขนส่งเที่ยวเปล่านะครับมาแยกสินค้าออกเพื่อที่จะกระจายไปตามที่ต่างๆได้นะครับก็จะเป็นศูนย์รวมในการกระจายสินค้าอยู่ที่จังหวัดนครพนมนะครับแล้วก็ตรงนี้ที่เป็นยุทธศาสตร์สำคัญเพราะว่าสามารถที่จะเชื่อมโยงไปประเทศเวียดนามได้ร้อยกว่าโลร้อยเจ็ดสิบท่านว่าบอกร้อยเจ็ดสิบโลนะถึงถึงเวียดนามแล้วแล้วจากเวียดนามขึ้นไปอีกประมาณเจ็ดร้อยโลก็ไปถึงเมืองหนานหนิงนะครับจนบนกวางสีของจีนซึ่งที่จีนเนี่ยเป็นศูนย์กระจายสินค้าที่ใหญ่มากของจีนนะครับแล้วก็ผลไม้สินค้าทางเกษตร สินค้าทางอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆเนี่ยก็นำเข้าและส่งออกในเส้นทางนี้เป็นหลักนะครับซึ่งเมื่อกี้ท่านในในด่านศุลกากรจังหวัดนครพนมบอกว่าปีนี้เนี่ยสินค้าในการส่งออกส่งนำเข้าและส่งออกที่ผ่านด่านจังหวัดนครพนมเนี่ยมีมูลค่าสูงนะครับเมื่อกี้ท่านว่าหลายจะใกล้จะแตะแสนล้านแล้วเชื่อว่าปีหกหกตัวเลขยังไม่มาเนี่ยนะครับคงทะลุแสนล้านแน่นอนแล้วต่อไปในอนาคตก็คงจะเป็นหลายแสนล้านที่จะมีมูลค่าค้าขายผ่านที่จังหวัดนครพนมแห่งนี้ครับรถไฟ บ้านไผ่นครพนมก็จะมาที่นี่แล้วก็จะสร้างเสร็จตอนนี้เริ่มก่อสร้างแล้วต้นปีนะครับเวนคืนที่ดิน ไปไกลแล้วนะครับในเส้นทางนี้แล้วก็เริ่มก่อสร้างแล้วนะครับแล้วก็คาดว่าปีเจ็ดสิบจะสามารถแล้วเสร็จนะครับรถไฟก็จะมาถึงที่นี่ปีเจ็ดสิบส่วนศูนย์นี้จะเสร็จปีหกแปดแล้วก็รองรับรถไฟปีเจ็ดสิบต่อไปนะครับต่อไปสินค้าเดินทางระยะไกลก็จะผ่าน รถไฟเป็นหลักนะครับแล้วก็มีรถระยะใกล้ก็ใช้รถบรรทุกในการที่จะกระจายสินค้าออกไปนะครับเชื่อว่าจังหวัดนครพนมจะเป็นจังหวัดที่มีความสำคัญทางด้านเศรษฐกิจและเป็นศูนย์กลางของโลจิสติกส์ในอีสานตอนบนแน่นอนครับต่อไปในอนาคตครับ
ภายในศูนย์การขนส่งชายแดนจังหวัดนครพนมนะคะมีการออกแบบให้มีองค์ประกอบแล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับรองรับกิจกรรมทางด้านโลจิสติกแล้วก็เป็นพื้นที่สำหรับรวบรวมและกระจายสินค้าเป็นจุด One Stop Service นะคะซึ่งสามารถรองรับการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่หน่วยงานตรวจปล่อยสินค้าทำให้สามารถตรวจปล่อยสินค้าได้อย่างเบ็ดเสร็จณจุดเดียวค่ะแล้วก็ยังสามารถพัฒนาเป็นพื้นที่ควบคุมร่วมกันหรือว่า Common Control Area นะคะรองรับการปฏิบัติงานร่วมกันของเจ้าหน้าที่ไทยแล้วก็สปป.ลาวจะช่วยอำนวยความสะดวกในการตรวจปล่อยสินค้าให้กับผู้ประกอบการขนส่งสินค้าในอนาคตค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะคาดว่าเมื่อศูนย์ขนส่งชายแดนแห่งนี้ก่อสร้างแล้วเสร็จจะมีปริมาณการขนส่งสินค้าผ่านด่านจังหวัดนครพนมเติบโตขึ้นเฉลี่ยประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีค่ะ
เอ่อตอนนี้เนี่ยเอ่อเราที่คำนวณแบบ conservative ไว้อยู่ประมาณไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปีนะครับแต่นี้ว่ายังมีสินค้าอีกหลายส่วนที่ยังมีโอกาสที่จะมาใช้เส้นทางนี้เพิ่มขึ้นโดยเฉพาะสินค้าที่จะเป็นเรื่องของเอ่อ เอ่อเป็นอุปกรณ์ในการประกอบอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหลายนะครับที่อาจจะมาจากเมืองจีนแล้วต้องการเข้ามาสู่โรงงานในการประกอบในเมืองไทยที่ต้องการลักษณะ just in time และรวดเร็วนะครับแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มสินค้าที่เป็น e-commerce นะครับที่จะมีการออเดอร์ผ่านออนไลน์นะครับและต้องการให้ถึงมือผู้บริโภคภายใน สองถึงสาม วันนะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกเอ่อสองกลุ่ม สินค้าที่คิดว่าจะมีโอกาสที่จะเพิ่มเติมแต่ถามว่าด้วยปริมาณเท่าไหร่ก็คิดว่าอาจจะเป็นปริมาณที่ค่อนข้างจะก้าวกระโดดนะครับ
สำหรับสถานการณ์การค้าชายแดนที่ด่านจังหวัดนครพนมนะคะภายหลังจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ลดการแพร่ระบาดลงไปก็ถือว่ามีการขยายตัวเพิ่มขึ้นกว่าปีที่แล้วถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะโดยในปีที่ผ่านมาในการค้าชายแดนที่ด่านจังหวัดนครพนมมีมูลค่ารวมกว่า แปดหมื่น ถึง เก้าหมื่น ล้านบาทค่ะแต่ปีนี้แน่นอนนะคะว่าจะขยายตัวได้ทะลุ หนึ่งแสน ล้านบาทและในอีก ห้า ปีข้างหน้าเมื่อศูนย์การขนส่งแห่งนี้แล้วเสร็จก็จะช่วยดันยอดการค้าชายแดนที่ด่านนี้ให้แตะที่ระดับ สามแสน ล้านบาทได้ไม่ยากเลยค่ะ
ล่าสุดสถานการณ์จริงๆถือว่าดีดีมากนะครับไม่ว่าจะเป็นสินค้าทางอุปโภคบริโภคต่างๆครับเพราะว่าคนลาวเนี่ยประเทศลาวเองก็มีความต้องการที่จะใช้สินค้าของไทยอยู่เช่นเดียวกันรวมไปถึงเวียดนามด้วยนะครับจากปัจจัยน่าจะเรื่องของการขนส่งนะครับที่ร่นระยะเวลาแล้วก็ เข้าถึงได้ง่ายขึ้นครับ ครับในส่วนเดียวกันก็ตัวสะพานแล้วก็เส้นทาง อาร์ สิบสอง นะครับโครงการนี้ผมเชื่อว่าน่าจะเรียกความเชื่อมั่นของนักลงทุนได้เยอะนะครับแล้วก็เป็นการส่งเสริมในการค้าทั้งสี่ประเทศนะครับไม่ว่าไทยลาวเวียดนามแล้วก็ไปถึงจีนตอนใต้ครับ จริงๆหลักการ หลักๆในการขนส่งเนี่ยเราอยากให้ร่นระยะเวลาการขนส่งนะครับให้เข้าถึงผู้บริโภคได้เร็วขึ้นครับไม่ว่าจะเป็นนโยบายอะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้าส่งเสริมให้มีการร่นระยะเวลาในการขนส่งได้นี่จะถือว่าเป็นปัจจัยบวกสำหรับภาคเอกชนครับ
หลายคนอาจจะยังไม่ทราบนะคะว่าผลไม้เศรษฐกิจของไทยอย่างเช่นทุเรียนที่ส่งออกไปยังจีนตอนใต้เนี่ยต้องผ่านจังหวัดนครพนมนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยศูนย์การขนส่งชายแดนจังหวัดนครพนมที่นี่นะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งยุทธศาสตร์สำคัญที่จะทำให้เศรษฐกิจของนครพนมและก็การค้าชายแดนของไทยนั้นเติบโตได้มากยิ่งขึ้นค่ะและทั้งหมดนี้ก็คือ UpSwing ในช่วงเช้าวันนี้นะคะคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการของเราได้ค่ะผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆของ สาม plus News สำหรับวันนี้แอนชมพูนุชภัทรคจีลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ